เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรยืนอยู่ทางออกเชื่อมต่อจากสนามบินของ ตอนนี้เพชรจะนั่งรถไฟจากสนามบินตัวเมืองนะคะ สนามบินของจาการ์ตา สนามบินเพื่อจะเข้าไปในตัวเมืองจาการ์ตากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการซื้อตั๋วนะคะ เราสามารถซื้อตั๋วได้จากด้านซ้ายมือที่เห็นคิวนี่แหละค่ะ สามารถใช้บัตรเครดิตได้หรือใช้บัตร ไก e-money ของรถไฟได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ เราสามารถเช็คตารางการเดินทางได้ที่สนามบินได้เลย แล้วสนามบินนี้ก็มีที่ให้นั่งค่ะ สะอาดสะอ้านแอร์นะคะ มีร้านสะดวกซื้อ มาค่ะ เพนได้ ticket มาแล้ว มีตั๋วแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้จะเดินเข้าไป ตอนนี้จะเป็นขาที่จะเข้าจากสนามบินเพื่อเข้าไปในตัวเมืองจาการ์ตานะคะ มาดูกัน ต้องเอา คิว อาร์ Code เนี่ยแหละค่ะ สแกนเข้าไป อ่า ไปเรียบร้อยแล้ว ทางเดินสะอาดนะคะ เป็นแอร์ค่ะ อุณหภูมิกำลังพอดีเลย ชอบอย่างหนึ่งก็คือด้านข้างอาคารเนี่ยค่ะ เป็นกระจกใสหมดเลย ทำให้รู้สึกไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เข้าไปด้วยกัน ที่วางกระเป๋าค่ะ แผนที่ ไป ว้าว ชอบที่จับตรงนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกสะอาดค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่บนเครื่องบิน ชอบเลขมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทันสมัยมากเหมือนบนเครื่องบินเลย ตั๋วนี้ที่ได้มานะคะ ไม่ระบุที่นั่งค่ะ จะนั่งตรงไหนก็ได้ จอดรอผู้โดยสารน่าจะหลายนาทีอยู่นะคะ มาดูแผนที่กันค่ะ โอ้โห เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ นี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ Soekarno- Hatta Airport เราลงไปนี่ค่ะ สถานีดูรี แล้วก็จะไป บี เอ็น ไอ ค่ะเดี๋ยวจะไป BNI City สิ่งที่ระวังนะคะก็คือเวลาเดินข้ามค่ะ ชานชาลา แล้วก็ไม่ยืนพิงประตูนะคะเพื่อนๆ Put your luggage here อย่างที่เห็นค่ะ ยังว่างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่ห้ามนะคะก็ไม่สูบบุหรี่ไม่ทานอาหารไม่ทิ้งขยะ
Pintu ditutup.
ห้าม สุนัข
Doors are closing.
ทุเรียนอาหารกินแรง เปลวไฟแล้วก็ปืนมีดค่ะ ตอนนี้
Perhatikan barang bawaan Anda
รถเริ่มออกขบวนแล้วค่ะ
Passengers,
มุ่ง หน้าจาก
check your belongings and mind your step.
สนามบิน
ไปสู่ เมืองจาการ์ตาค่ะ
On train, for assistance, please contact our customer service.
โซนแรกที่รถไฟจะผ่านนะคะ เป็นโซนทางกลางค่ะ จะมีโรงงานอุตสาหกรรม ตั้งอยู่บริเวณนี้ เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ออกมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็มาถึงสถานีแรกกันค่ะ สถานีดูใหม่มากค่ะเพื่อนๆ พื้นที่โล่งๆนะคะ ย่านนี้จะเป็นโซนเกษตรกรรมนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่รถวิ่งมาจากสนามบินได้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตรงนี้เป็นชุมชนนะคะของหมู่บ้านคนที่อยู่ริมรางรถไฟค่ะเพื่อนๆ
พอรถไฟวิ่งเข้ามาใกล้สถานีดูริค่ะเพื่อนๆ มีหนึ่งสิ่งนะคะที่มันสะดุดตามากๆเลยก็คือขยะพลาสติกค่ะเพื่อนๆ เราก็เอ๊ะแปลกใจว่า ย่านนี้อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับขยะรีไซเคิลค่ะเพื่อนๆ แล้วพอทำเสร็จแยกเสร็จแล้วก็ไม่เก็บขยะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูไปเรื่อยๆค่ะ จะเห็นขยะแบบนี้ค่ะ เกลื่อนรางรถไฟเลย เพชรก็คิดว่าเขาทำนำขยะมาถมถนนหรือยังไง ดูไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆมีเพื่อนๆชาวอินโดนีเซียมาคอมเมนต์นะคะ ว่าย่านนี้มีการลักลอบเผาขยะ แล้วก็ผู้ที่อยู่ย่านนี้เป็นผู้บุกรุกค่ะเพื่อนๆ ดูเอาค่ะ รถไฟออกแบบมาหรูหราต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจเพื่อจะหลีกเลี่ยงเส้นทางรถติดนะคะ แต่ถ้ามาเจอวิวข้างทางแบบนี้ก็น่าเสียดายวิวสวยๆของเมืองจาการ์ตาอินโดนีเซียนะคะเพื่อนๆ
ดูจากตั๋วแล้วนะคะเพื่อนๆ จากสนามบิน Soekarno-Hatta นะคะ อ๋อ it's called Airport Railway ดูจากตั๋วแล้วนะคะ ไป BNI City นะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีหน่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะต้องใช้ตั๋วเนี้ยค่ะ ในการแตะออกด้วย เก็บตั๋วนี้ไว้นะคะเพื่อนๆ สำคัญมากเลย ไม่ว่าเราจะขึ้นแค่ สาม สถานีหรือสุดสายนะคะ ราคาก็เท่าเดิมค่ะ ห้าหมื่น รูเปียค่ะ คิดว่าอีกไม่นานค่ะ เราก็จะถึงสถานี BNI City แล้วค่ะ เริ่มมองเห็นอาคารบ้านเรือนสูงๆ ตึกสูงๆ ข้างหน้าแล้ว
Sudirman Baru, B N I City.
หนึ่งอย่างนะคะที่เพชรอยากขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวก็คือรถวิ่งมา สี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ ค่าโดยสาร ห้าหมื่น ไอ ดี อาร์ ถ้าเปรียบเทียบกับรถไฟไกลสายอื่นๆในอินโดนีเซียแล้วถือว่ารถไฟสนามบินราคาสูงอยู่ค่ะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางคนเดียวนะคะ มีกระเป๋าใบเดียวไม่ใหญ่มาก สามารถเดินขึ้นลงได้สะดวก แล้วก็เหมาะสำหรับการหลีกเลี่ยงเส้นทางรถติดในเมืองจาการ์ตาค่ะเพื่อนๆ
สถานีเป็นสถานี BNI City นะคะเพื่อนๆ ออกจากรถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เอ็ม อาร์ ที ค่ะ อาตัดดีซินี นี้ก็จะเชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็ แอล อาร์ ที ด้วยค่ะเพื่อนๆ โห ยังไม่เคยนั่ง แอล อาร์ ที เลยอ่ะ
ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ จะขึ้นสู่สถานีแอบส่องหลังคาของรถไฟค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ
เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วค่ะ อู้ ด้านนอกเป็นตึกสูงๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านข้างเป็นคลองค่ะ สถานีดูสะอาดนะคะ โอ่งโถง เป็นแอร์ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไป เอ็ม อาร์ ที เค อาร์ แอล หรือ แอล ที แอล อาร์ ที ค่ะเพื่อนๆ อู้ ไปได้หลายอย่างเลยนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย มีตู้กดน้ำค่ะ
You know uh, the way to Jakarta Kota? No. Uh, uh, on here, please, please going to Kampung Bandan.
คือตอนนี้เรากำลังสับสนนะคะว่าเราจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที แอล อาร์ ที หรือ บี อาร์ ที กันแน่ค่ะเพื่อนๆ เดินวนอยู่ในสถานีเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ สนุกเลย ตอนนี้เราก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะคะ อันเนี้ยไปอีกสถานที่หนึ่ง ก็เกิดการชะงักนิดหน่อยค่ะ ไม่มั่นใจว่าใช่รถที่เราจะไปหรือเปล่า เร่งรีบกันอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่สุดท้ายพอเราลงไปถึงแล้วรถไฟก็ปิดประตู แล้วก็ออกไปต่อหน้าต่อตาเราเลย
ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนนะคะ
เราก็เปลี่ยนใจแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่อยากนั่งรอรถขบวนถัดไป ก็เลยออกจากสถานีนี้ค่ะ มุ่งหน้าสู่ เอ็ม อาร์ ที ใกล้ๆนี้ค่ะ
เพชรเพิ่งเดินออกมาจากสถานีเบนบานี่นะคะ ซิตี้นะคะ เดินออกมาตรงนี้ก็ เป็นที่กลับรถใต้สะพานค่ะ แล้วซ้ายมือของเรานี่ก็เป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีแดงค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรยืนอยู่นะคะ ย่าน BNI City Station ค่ะ Connect นะคะ เป็นทางเชื่อมระหว่าง เอ็ม อาร์ ที แอล อาร์ ที เค อาร์ แอล แล้วก็ Airport Train ด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยืนอยู่รายล้อมไปด้วยสวนสาธารณะนะคะ
ขอบอกตรงๆค่ะว่าตอนนี้เพชรหลงอยู่ย่าน BNI City ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่าหลังจากที่หลงแล้วเพชรจะไปไหนต่อ ขอบคุณค่ะ